5 เว็บหางานของชาวฟรีแลนซ์ เดี๋ยวนี้นะคะงานประจำเนี่ยก็อาจจะไม่มั่นคงอีกต่อไป และแนวคิดในการทำงานก็เปลี่ยนไปคนสมัยนี้นะคะ อยากจะใช้ชีวิตอย่างมีอิสระมากขึ้น และด้วยความที่เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้โลกหมุนไปเร็วมากๆนะคะทำให้มีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นมามากมายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ เป็นเทรนด์ที่เรียกว่า Gig Economy นะคะ ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ฟรีแลนซ์อย่างเดียวเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงคนที่รับงานทำงานผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ อย่างคนขับ Grab Uber หรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังเลิกงานหันมาขายของออนไลน์เพิ่มเติมเป็น job เสริมก็นับรวมด้วยเช่นกันค่ะ ในยุคนี้นะคะ คนหันมาเป็นฟรีแลนซ์กันมากขึ้น อยากจะทำงานที่ไหนตอนไหนเราสามารถจัดสรรเองได้ แล้วถ้ารับงานเยอะเนี่ยก็มีโอกาสได้เงินเพิ่มตามไปด้วย ทางผู้ประกอบการหรือว่าองค์กรเองก็มีข้อดีเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องเสียค่าจ้างพนักงานรายเดือนนะคะ สามารถเลือกคนมาทำงานได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าถ้าโปรเจกต์นี้นะคะ ให้คนนี้ทำแล้วเกิดไม่ถูกใจขึ้นมาโปรเจกต์หน้าเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนคนใหม่เข้ามาทำได้ง่ายค่ะ ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของชาวฟรีแลนซ์แล้วนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ผู้ว่าจ้างประทับใจแล้วก็บอกต่อหรือว่าจ้างต่อค่ะ และแน่นอนนะคะ เข้ามาถึงประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ คือการที่ฟรีแลนซ์แต่ละคนนะคะจะหางานได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นฟรีแลนซ์มือใหม่แล้วเนี่ยยิ่งลำบากเข้าไปใหญ่เลย ดีว่าสมัยนี้นะคะ นอกจากการบอกปากต่อปากแล้วนี่เขามีแพลตฟอร์มออนไลน์มา support ในด้านนี้ค่ะทำให้ฟรีแลนซ์นะคะแล้วก็บริษัทที่ต้องการจ้างฟรีแลนซ์เนี่ยหากันเจอได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้เนี่ยเอามาฝาก 5 เว็บนะคะ มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เว็บที่ 1 นะคะ Fastwork ไม่รู้จักไม่ได้เลย เพราะว่าโด่งดังเป็นอย่างมากนะคะ เขาเนี่ยก็รวบรวมฟรีแลนซ์มากฝีมือไว้กว่าแสนคน สามารถเลือกทำงานตามความถนัดได้เลยนะคะ ว่าชอบทำแบบไหนแนวไหนมีงานให้เลือกหลากหลายมากๆ มีรีวิวแล้วก็การให้คะแนนด้วย ผู้ที่จะมาจ้างฟรีแลนซ์เนี่ยค่ะก็จะสามารถหาฟรีแลนซ์ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ตรงใจมากขึ้นด้วย หน้าเว็บเขานะคะก็มีความอ่านง่ายชัดเจน แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ เช่น ราคา รายละเอียดการทำงานนะคะ คะแนนการทำงาน แล้วก็อัตราการตอบกลับก็มีนะคะ มีแชทเอาไว้ดีลงานด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องความน่าเชื่อถือในระบบเขาก็ support เป็นอย่างดีนะคะ Fastwork ก็จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางนะคะ เก็บเงินจากคนจ้างไว้ให้ก่อน แล้วพอทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แก้งานเสร็จแล้ว ส่งงานเรียบร้อยแล้ว ทาง Fastwork ก็จะโอนเงินไปให้ฟรีแลนซ์ค่ะ แต่เว็บนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่นิดหน่อยนะคะ คือถ้าเป็นแบบฟรีเนี่ยฟรีแลนซ์จะสามารถรับงานได้ทีละ 3 รูปแบบเท่านั้น ถ้าอยากจะรับงานรูปแบบอื่นๆเพิ่มเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มค่ะ เว็บที่ 2 นะคะ Freelancebay ตัวเว็บนะคะก็จะเป็นสีส้มแบบนี้เลย เป็นเว็บที่สร้างโดยคนไทยเองนะคะเต้ยว่าก็ดูง่ายนะคะ แล้วก็มีการแบ่งประเภทชัดเจน มีตัวอย่างผลงานขึ้นมาให้เลือกดูเยอะนะคะ เราสามารถเข้าไปดูประวัติทักษะหรือว่ายอดวิว แล้วก็ความสามารถต่างๆ ได้ แล้วก็ยังมีจัดอันดับฟรีแลนซ์ด้วยค่ะ แล้วเขาก็จะมีบทความเพิ่มความรู้ให้กับชาวฟรีแลนซ์อยู่ตลอดด้วยนะคะ มีการแจก template PowerPoint ด้วย โดยเว็บนี้นะคะมีจุดเด่นที่น่าสนใจคือเขามีระบบโปรเจกต์ค่ะ ที่ผู้ว่าจ้างเนี่ยสามารถมาประกาศหางานที่ต้องการได้นะคะ แล้วทางฟรีแลนซ์ก็จะสามารถเข้าสมัครกับโปรเจกต์นั้นๆ ทางผู้ว่าจ้างเนี่ยก็จะมาดูว่ามีฟรีแลนซ์คนไหนมาสมัครบ้าง แล้วก็เลือกดูได้เลย ถ้าฟรีแลนซ์คนไหนถูกตาต้องใจนะคะ ก็สามารถแชทดีลงานกันตรงนั้นได้เลย ในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะฟรีแลนซ์สามารถสมัครสมาชิกได้ฟรีค่ะ ซึ่งในแบบฟรีนะคะ สามารถรับงานได้ 15 งานเลย สามารถลงโปรเจกต์ได้ถึง 3 โปรเจกต์แล้วก็สามารถใส่ทักษะได้ 3 ทักษะค่ะ แล้วก็ยังมีแบบเสียเงินนะคะ เป็น regular แล้วก็ Pro ที่จะต้องเสียค่าบริการรายเดือนค่ะ แต่ว่าเขาก็จะช่วยเรื่องของการจัดอันดับนะคะทำให้เราเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆได้ ซึ่งแบบฟรีก็สามารถอัพโปรไฟล์ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าต้องเสียเงินอย่างเดียว แต่ก็ต้องทำตามเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้ค่ะ เว็บที่ 3 นะคะ Thai Freelance Agency เป็นอีกเว็บหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเขาไม่ได้มีแค่ฟรีแลนซ์อย่างเดียวค่ะ แต่ว่างานประจำเองพาร์ทไทม์หรือว่าฝึกงานเนี่ยเขาก็มีด้วยนะคะ ซึ่งข้างในเว็บนะคะก็มีงานหลากหลายประเภทให้เราได้เลือก แล้วก็มีบริษัทชั้นนำต่างๆ มากมายนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้ทำงานกับบริษัทดัง ๆ เลยค่ะ ส่วนเรื่องของการสมัครสมาชิกนะคะ คือฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งตัวฟรีแลนซ์เองแล้วก็ผู้ว่าจ้างด้วยค่ะ ก็อาจจะไม่ได้มีฟีเจอร์โดดเด่นอะไรมากมายนะคะ แต่ก็เน้นว่าใช้งานง่ายไม่ซับซ้อน ใครที่อยากเพิ่มช่องทางในการหางานนะคะ เว็บนี้เนี่ยก็เป็นอีกเว็บหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เว็บในไทยไปแล้วเรามาดูเว็บต่างประเทศกันบ้างดีกว่าเผื่อใครอยากจะ up level นะคะสำหรับ Upwork นะคะ ตัวเว็บก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย เป็นเว็บที่รวมฟรีแลนซ์ระดับโลกไว้มากมายนะคะ เป็นเว็บที่บริษัทดังๆเนี่ยเขาใช้กันค่ะ เท่าที่ดูนะคะเว็บนี้เนี่ยก็เป็นเว็บแนวสร้างโปรไฟล์รวมรีวิวนะคะ แล้วก็มีการบอกขอบเขตการทำงานต่างๆ คนที่จ้างนะคะ เขาก็จะเลือกจากสิ่งที่เราสนใจค่ะ ดูจากโปรไฟล์ของเราแล้วถ้าเขาสนใจเนี่ยเขาก็จะติดต่อมาหาเราเองค่ะ ซึ่งก็ไม่ได้มีแค่งานทั่วๆไปอย่างกราฟิกหรือว่างานเขียนนะคะ แต่ยังรวมไปถึงงานทำเว็บทำแอปวิศวกร Data Science and Analytics ก็มีค่ะ แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลย ซึ่งเว็บนี้นะคะเราสามารถลงหางานได้ฟรีค่ะ ใช้เครื่องมือต่างๆ เบื้องต้นได้ การจ่ายเงิน การยืนยันตัวตนนะคะ แล้วเขาก็มีให้อัปเกรดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อเพิ่มสิทธิพิเศษต่างๆ ค่ะ มีข้อสังเกตนิดหน่อยนะคะ คือก่อนที่จะใช้งานเนี่ยเราจะต้องลงทะเบียนก่อนค่ะ ยังไม่สามารถดูฟรีแลนซ์ทั้งหมดในนั้นได้ แต่ข้อดีก็คือเหมือนได้สแกนคนก่อนเข้าไปใช้งานได้ระดับหนึ่งค่ะ มากันที่เว็บสุดท้ายแล้วนะคะ เว็บที่ 5 ค่ะ
Fiverr.
เว็บนี้ก็ยอดนิยมพอๆกันเลยนะคะ เป็นแหล่งรวมฟรีแลนซ์จากทั่วโลกค่ะ ซึ่งก็มีมาตรฐานที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลย ก็จะมีเรตติ้ง มีคะแนนรีวิว ถ้าเราลองกดเข้าไปดูนะคะ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นผลงานของคนคนนั้นพร้อมกับรีวิวเลย การจ่ายเงินเนี่ยก็ต้องจ่ายผ่านเว็บนะคะ ให้ทาง Fiverr เขาเก็บไว้ให้ก่อน พอดีลงานกันแล้วส่งงานกันเสร็จปุ๊บเนี่ยทาง Fiverr เขาก็จะโอนเงินส่งมาให้ฟรีแลนซ์เองค่ะ ซึ่งการคิด rate ราคานะคะ ก็จะมีเป็น 3 แพ็กเกจด้วยกันในเว็บเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า Gig ค่ะ เป็นการแบ่งแพ็กเกจตามการทำงานนะคะ ว่าจะมีบริการอะไรบ้าง ซึ่งราคาเริ่มต้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5 เหรียญหรือว่าประมาณ 150 บาทนะคะ ตัวฟรีแลนซ์นะคะก็จะตั้งรายละเอียดของงานขอบเขตต่างๆ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเพิ่ม option ทางเลือกบวกเงินเพิ่มตามที่ตั้งไว้ได้ค่ะ ซึ่งเว็บต่างประเทศแบบนี้นะคะฟรีแลนซ์บนเว็บเนี่ยก็จะมีจากทั่วโลกเลยค่ะ การแข่งขันก็อาจจะสูงขึ้นนะคะ แต่ว่าตลาดเองก็กว้างขึ้นมากๆด้วย ส่วนค่าธรรมเนียมก็จะมีเก็บทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นค่า VAT แล้วก็ค่าบริการต่างๆ เอาไว้จัดการแล้วก็พัฒนาแพลตฟอร์มของเขาค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าสนใจที่เราได้รวบรวมมาให้ ใครที่กำลังมองหาโอกาสใหม่ๆนะคะ อาชีพฟรีแลนซ์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกที่ดี ที่จะได้นำ skill ที่เรามีมาหารายได้เพิ่มนะคะ แต่ว่าใครที่กำลังจะก้าวเข้ามาทำฟรีแลนซ์นะคะเติ้ลแนะนำว่าควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อน เพราะว่าอาชีพฟรีแลนซ์เองก็มีข้อเสียด้วยเหมือนกัน อย่างแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของความไม่มั่นคง ถ้าเดือนไหนไม่มีงานก็เท่ากับว่าไม่มีเงินเลย เพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องมีวินัยมากๆทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ มีการบริหารเงิน เก็บไว้เผื่อเดือนที่งานน้อยๆด้วย แล้วด้วยความที่มันอิสระมากนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าจะชิลมากไม่ได้ เพราะว่าเราต้องสร้างผลงานที่ดี ให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยประทับใจแล้วก็จะได้จ้างเราต่อค่ะ อย่างที่สองนะคะ การแข่งขันเนี่ยสูงลงแข่งกันด้วยฝีมือจริง ๆ ถ้าจะอยู่รอดนะคะ ก็ต้องมีฝีมือที่ดีพอตัวเลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ สวัสดิการเนี่ยก็อาจจะยังคุ้มครองได้ไม่ดีเท่าไหร่หรืออาจจะแทบไม่มีเลยก็เป็นไปได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยถ้าในส่วนตัวเติ้ลมองนะ สามารถบริหารเองได้ซื้อประกันส่วนตัวเพื่อดูแลตัวเองได้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะเติ้ลขอฝากไว้นิดนึงว่าเทรนด์ Gig Economy เนี่ยเชื่อว่าในอนาคตอีกไม่ไกลนะคะ จะกลายเป็นตัวเลือกที่คนรุ่นใหม่ เลือกทำกันมากขึ้น คนจะเลือกทางที่ตัวเองถนัดแล้วก็ไปต่อได้นะคะ ใครที่กำลังทำงานประจำเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มไหวตัวแล้วนะ เพราะว่าบริษัทเนี่ยอาจจะเลือกใช้ฟรีแลนซ์แทนเราเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เรียกได้ว่าหมดยุคที่จะทำงานอย่างเดียวที่เดียวเดิมๆนานๆแล้วนะคะ เรามาตามโลกให้ทันกัน ต้องเริ่มหาแล้วนะว่าเราชอบอะไรไหมหาจุดเด่นของตัวเองนะคะ แล้วก็เริ่มปรับตัว upskill เตรียมตัวไว้สำหรับโลกอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนไปค่ะ จะได้ใช้ชีวิตในโลกอนาคตกันอย่างมีความสุข ใครที่มีข้อมูลหรือเว็บไหนเพิ่มเติมเนี่ยมาบอกเล่ากันได้นะคะ หรือว่าใครที่มีประสบการณ์ฟรีแลนซ์ก็สามารถมาแชร์กันได้ เติ้ลเองก็เคยรับงานฟรีแลนซ์เหมือนกันค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ มีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีด้วยกันค่ะ บ๊าย